เหมือนเธอออกมาจากในความฝันเธอทำให้ฉันนั้นพูดไม่ออก ยากที่จะบอกไป ว่าเธอนั้นดีที่สุดตรงไหน ก็เธอนั้นพร้อมไปทุกอย่างตั้งแต่ผิวกายหรือจิตใจ จะเข้าไปพูดว่าฉันเองรักเธอหมดใจ
สวัสดีครับแฟรงค์ครับ นักศึกษาแพทย์แผนไทย พรหมพิทักษ์โกศลวัฒน์ ผู้เข้าประกวดเดือนสานสัมพันธ์สถาบันการแพทย์แผนไทยครั้งที่3ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยชั้นปีที่1มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครครับ คติประจำใจอุปสรรคก็เหมือนเม็ดทรายจริงๆมีมากมาย แต่ก็เล็กนิดเดียวครับ ขอบคุณครับ
รวมที่เธอคนเดียว เหมือนเธอนั้นรวมสิ่งที่เคยฝันอยู่ในเธอทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยเรือนขวัญชนะภาผู้เข้าประกวดดาวสานสัมพันธ์3สถาบันการแพทย์แผนไทยครั้งที่ 3 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครค่ะ คติประจำใจ ความสำเร็จทั้งหมดเกิดจากความกล้าที่จะเริ่มต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้มั่นใจ ฉันรักก็คือรักเพราะรักนั้นคือรักให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง ฉันแพ้ก็คือแพ้ยอมให้เธอตั้งแต่พบเจอกันไม่เท่าไร ก็สิ่งดีๆมากมาย รวมที่เธอคนเดียว
สวัสดีครับ ผมติงลี่ครับ นักศึกษาการแพทย์แผนไทยกิติพงศ์สุภากร ผู้เข้าประกวดเดือนสานสัมพันธ์สานสถาบัน การแพทย์แผนไทยครั้งที่ 3กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คติประจำใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมั่นใจว่าเราทำได้ ขอบคุณครับ
รักก็คือรักคือรักนั้นคือรักนั้นคือให้หลอกว่าไม่รักเธอจะทำได้ยังไง ฉันแพ้ก็คือแพ้ยอมให้เธอตั้งแต่
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ นักศึกษาแพทย์แผนไทย กัญชยาไม้กา ผู้เข้าประกวด ดาว สานสัมพันธ์ 3 สถาบัน การแพทย์แผนไทยครั้งที่ 3 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คติประจำใจ เชื่อมั่นในตนเองและทำออกมาให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ